สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันอังคารที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนะคะ สำหรับเมื่อคืนนี้นะคะ ราคาทองคำก็ปรับตัวลดลงนะคะ หนึ่งจุดสี่เก้า เหรียญนะคะ ปิดไปที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดหกศูนย์ นะคะ แกว่งตัวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยห้า นะคะ ราคาทองคำก็ขึ้นไปทำไฮได้นะคะ ระหว่างวันที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้า แต่ก็มีแรงขายทำกำไรนะคะ เมื่อตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวขึ้น ราคาทองคำตอนนี้ก็ได้รับปัจจัยบวกจากการอ่อนค่าของเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะคะ แล้วก็เหตุการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองในยูเครนนะคะ แต่ก็เผชิญกับปัจจัยลบจากอุปสงค์ในในระดับต่ำจากกองทุน อี ที เอฟ นะคะ แล้วก็ความต้องการทองคำในตลาดสปอตที่ลดลงนะคะ ปัจจัยบวกแล้วก็ปัจจัยลบดังกล่าวเนี่ยก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยยังแกว่งตัวไซด์เวย์ต่อไปนะคะ สำหรับในวันพุธนี้นะคะก็จะมีการประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางญี่ปุ่น แล้วก็การรายงานผลการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ของสหรัฐนะคะ ที่ประชุมไปเมื่อครั้งก่อน ส่วนวันพฤหัสก็จะมีตัวเลขดัชนี พี เอ็ม ไอ ประกาศทั้งสหรัฐยุโรปแล้วก็จีนด้วยนะคะ รวมถึงตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆ ก็จะมีประกาศออกมาค่อนข้างมาก อาจจะทำให้ราคาผันผวนได้นะคะสำหรับในวันพฤหัส ส่วนข่าวอื่นๆนะคะ ก็ มีดัชนีความเชื่อมั่นทางภาคธุรกิจของญี่ปุ่นนะคะ ที่ปรับตัวลดลงจาก ยี่สิบห้า ในเดือนในเดือนเมษามาอยู่ที่ระดับ <coughs> สิบเก้า ในเดือนพฤษภาคมนะคะ ถ้าเราดูภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ก็จะเห็นว่า สร้างแพทเทิร์นเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ เมื่อวานนี้ ปรับตัวขึ้นมาชนกรอบบนของ กรอบสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็มีแรงขายทำกำไรทำให้อ่อนตัวลงมานะคะ ก็ต้องหาจังหวะเข้าซื้อขายในช่วงกรอบบนแล้วก็กรอบล่างของสามเหลี่ยมนะคะ คือถ้าขึ้นไปข้างบนถ้าเปิดลองไว้ก็ปิดทำกำไรนะคะ ส่วนถ้าลงมาข้างล่างนะคะ เราก็อาจจะเปิดลองได้นะคะ ก็คือเทรดดิ้งในกรอบสามเหลี่ยมนี้นะคะ วันนี้ก็มีแนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้า แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า แนวรับที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า นะคะ สำหรับเมื่อคืนนี้ดาวโจนส์ก็บวกได้ประมาณ ยี่สิบ จุดนะคะ ก็ มี หุ้นบวก หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในตลาดหุ้นนิวยอร์ก แล้วก็ NASDAQ ก็บวกได้นะคะ โดยที่หุ้นกลุ่มอินเทอร์เน็ตเนี่ยปรับตัวบวกขึ้นมาแรงนะคะ รวมถึงหุ้นไบโอเทคด้วย ราคาน้ำมันดิบใน ซีเม็กซ์ นะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ สู่ระดับสูงสุดในรอบ หนึ่ง เดือนนะคะ เนื่องจากการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์ ก็บวกขึ้นมา ศูนย์จุดห้าแปด เหรียญนะคะ ปิดไปที่ หนึ่งร้อยสองจุด จุดหกหนึ่ง ส่วนน้ำมันดิบเบรนท์ก็ปรับตัวลดลงมา ศูนย์จุดสามแปด เหรียญนะคะ ปิดไปที่ หนึ่งร้อยเก้าจุดสามเจ็ด ค่าเงินบาทนะคะ ปิดที่ สามสิบสองจุดสี่สี่ นะคะ เงินดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงต่ำสุดในรอบ สาม เดือนนะคะ เมื่อเทียบกับเงินเยน เนื่องจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่ปรับตัวลดลงนะคะ ส่วนราคาน้ำมันดิบใน สเมก ปรับตัวขึ้นนะคะ iShare ไม่ซื้อไม่ขายนะคะ เอส พี ดี อาร์ ก็ไม่ซื้อไม่ขายเช่นเดียวกันนะคะ เรามาดูภาพเทคนิคของ Silver Silver นะคะ ก็ดีดตัวขึ้นได้ระหว่างวันนะคะ แต่ก็มีแรงกัดแรงขายเกิดขึ้นนะคะ บริเวณเส้น moving average สองร้อย นะคะ ทำให้แนวโน้มก็ยังเป็นไซด์เวย์ต่อไปนะคะ แนวรับมีที่ สิบเก้าจุดสาม แล้วก็ สิบเก้าจุดหนึ่ง แนวต้านมีที่ สิบเก้าจุดหก แล้วก็ สิบเก้าจุดแปด นะคะ ให้ trading ในกรอบ ส่วนเงินบาทนะคะ เงินบาทดีดตัวขึ้นหลังจากปรับตัวลดลงมาทดสอบแนวรับที่เส้น moving average สองร้อย ที่ สามสิบสองจุดสี่ นะคะ แนวโน้มก็ยังเป็นไซด์เวย์ ปัจจุบันราคาก็อยู่บริเวณกึ่งกลางของกรอบความเคลื่อนไหวนะคะ ยังไม่ควรเข้าซื้อขายนะคะ ควรรอเมื่อราคาปรับตัวทดสอบกรอบบนหรือว่ากรอบล่างนะคะ แนวรับมีที่ สามสิบสองจุดสี่ แล้วก็ สามสิบสองจุดสาม นะคะ แนวต้านมีที่ สามสิบสองจุดหกห้า แล้วก็ สามสิบสองจุดแปด ให้ trading ในกรอบ ส่วนเบนนะคะ ก็ปรับตัวลดลงมาทดสอบ Up Trend Line นะคะ ถ้าหากว่าสามารถ rebound จากบริเวณนี้ได้เนี่ย แนวโน้มขาขึ้นในระยะสั้นก็ยังคงอยู่นะคะ แต่ถ้าหลุด Up Trend Line ก็จะทำให้ราคาปรับตัวลดลงได้อีกนะคะ แนวรับมีที่ หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า แล้วก็ หนึ่งร้อยเก้า แนวต้านมีที่ หนึ่งร้อยสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบจุดห้า ส่วน Single Stock Future นะคะ เค ที บี เอ็ม หนึ่งสี่ ก็ปรับตัวลดลงทดสอบเส้น Moving Average สองร้อย อีกครั้งนะคะ ทำให้ราคามีโอกาสจะร่วงลงมาได้ เช่นเดียวกับ สอง ครั้งก่อนที่ราคาร่วงลงนะคะ จะเห็นว่าขึ้นมาทดสอบ สอง ครั้งไม่ผ่านนะคะ แล้วก็ร่วงลง ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ มีโอกาสที่จะร่วงลงมา แนวรับมีที่ สิบแปดจุดสอง แล้วก็ สิบเก้า แล้วก็ สิบเจ็ดจุดเจ็ด นะคะ แนวต้าน สิบแปดจุดเจ็ด แล้วก็ สิบเก้า ให้ Trading Short ส่วน ไอ วี แอล เอ็ม หนึ่งสี่ นะคะ ก็เคลื่อนไหวอยู่บริเวณ Up Trend Channel นะคะ เพราะฉะนั้น Upside ก็จะอยู่เนาะมีเหลืออยู่น้อย การ Trading Short น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะคะ แนวรับมีที่ ยี่สิบสี่จุดห้า แล้วก็ ยี่สิบสามจุดแปด นะคะ แนวต้าน ยี่สิบห้าจุดห้า แล้วก็ ยี่สิบหก นะคะ ให้ Trading Short ส่วน True เอ็ม สิบสี่ นะคะ ก็ยังอยู่ในแนวโน้มขาลงนะคะ ยังอยู่ต่ำกว่าเส้น Moving Average สองร้อย นะคะ แต่เมื่อมองจาก pattern ของราคาก็ดูว่าจะสร้างฐานอยู่บริเวณนี้ได้นะคะ ในระยะนี้ก็ให้ trading ในกรอบไปก่อนนะคะ แนวรับมีที่ หกบาทหกสิบ แล้วก็ หกบาทสามสิบ แนวต้านมีที่ เจ็ดบาทสิบ แล้วก็ เจ็ดบาทสามสิบ นะคะ ให้ trading ในกรอบ สำหรับ เซ็ต ห้าสิบ นะคะ ก็ พยายามดิดตัวขึ้นนะคะ จากแรงลุ้นว่าจากแรงลุ้นนะคะ ว่าจะได้ครม.ใหม่นะคะ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แต่เมื่อเช้ากองทัพประกาศกฎอัยการศึกนะคะ ก็ต้องระวังว่าทั้งหุ้นและค่าเงินจะเกิดความผันผวนได้ ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ ก็ยังให้สัญญาณในเชิงบวกนะคะ ในช่วงนี้ก็ถ้าขึ้นก็ขายลงก็ซื้อนะคะ เช้านี้ก็ปรับตัวลงมานะคะ แนวรับสำหรับเซ็ตห้าสิบมีที่ เก้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วก็ เก้าร้อยสามสิบเจ็ด นะคะ แนวต้านที่ เก้าร้อยหกสิบสอง แล้วก็ เก้าร้อยหกสิบแปด สำหรับซีรีส์ เอ็ม สิบสี่ นะคะ แนวรับมีที่ เก้าร้อยสี่สิบหก แล้วก็ เก้าร้อยสามสิบหก นะคะ แนวต้านมีที่ เก้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ เก้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ช่วงตีสามทางผบทบก็ประกาศกฎอัยการศึกนะคะ สั่งยุบสอรสแล้วก็ตั้งกอรสเพื่อรักษาความสงบทั่วราชอาณาจักรนะคะ แล้วก็ให้ทหารเข้าควบคุมพื้นที่ทั้งสถานีโทรทัศน์นะคะ ขณะที่กปปสก็งดเคลื่อนขบวน พร้อมสั่งมวลชนปักหลักในที่ตั้งนะคะ รอประเมินสถานการณ์ก่อนนะคะ เมื่อวาน <coughs> ก็มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของไทยนะคะ จี ดี พี ไตรมาสแรกของไทยก็ติดลบไป ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ ส่วนทั้งปีก็คาดว่า จะเหลือที่ หนึ่งจุดห้า แล้วก็ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากที่เคยคาดการไว้ที่ระดับ สามเปอร์เซ็นต์ กว่า สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ